ใครจะต่อยกันลงไปตรงนั้นเลย เนี่ย ใครจะต่อยลงตรงนี้
ตรงกลางตรงกลาง
อีหลีป่ะ เองมา
อ่ะ
เอาทีละคนลง
เอาใครจะต่อยใครลงไปเลย
ได้ได้ปีลีมีเลยนี่
ใครจะต่อยใครลงไปเลย ได้ส่งเกมลงSaiDee Gamer โอ้โหโอ้โห <laughs> เรามาเป็นกองทัพ <coughs> เคยบอกใครบอกเนาะ เหลือไม่กี่คนนะ เรามีทั้งหมดกัน10 กว่าคนแล้วใช่ไหมเนี่ย10 กว่าคนก็น่าจะเหลือประมาณ2-3 คน4-5 คน ถ้าเห็นคนข้างหน้า
จู้ในร้อยนี่ดีมั้ย
ถ้าเห็นคนอย่าเพิ่งยิงเขานะ อย่ายิงเขานะ
อยู่ทางไหนอยู่ทางนั้น
ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้ายิง กระโดดให้เขาดู
โดดให้เขาดู
อย่ายิงเขา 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 เขากระโดดให้เขากระโดด
ยิงให้ยิง
เขากระโดด อย่ายิง อย่ายิง ฮัลโหล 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 เฮ้ย เฮ้ย อย่ายิง อย่ายิง
เดี๋ยว
อย่ายิง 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 เฮ้ย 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 อย่ายิง อย่ายิง เฮ้ย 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 อย่ายิง อย่ายิง ครับ ทำไมไม่เปิดไมค์กันหรอเนี่ย
โอ้ยน้องน้องน้อง
อย่ายิง อย่ายิง
เดี๋ยวพี่โอ้
เฮ้ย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  โอ้นอกอย่างเงี้ย
อย่ายิงเขา อย่ายิงเขา
เขายิงเขาเออยิงเขา
กระโดดให้เขาดู โอ้ย ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นยิงอ่ะ เบอร์ 4เราตายหมดแล้วเนี่ย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น อย่ายิง อย่ายิง
จุ่มเขาตายหมดแล้ว
มารวมกัน มารวมกันตรงนี้ มาเลย มารวมที อย่ายิง อย่ายิงเล่น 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 มีทั้งหมดมีกี่คนเนี่ย
หมดแล้วว่างพี่ดี น่าจะครบหมดแล้วแหละ
<laughs> เออ หมด 2 4 6 โอ้ 2 4
อยู่แค่นี้แหละ
6
เอาทีละคนเลย เอาทีละคนต่อย
มาชกกัน ต่อยกัน ต่อยกันมา ต่อยกันตรงนี้มาใครเอาทีละคน
ทีละคน
ใครจะต่อยกัน ใครจะต่อยกันลงไปตรงนั้นเลย เนี่ย ใครจะต่อยลงตรงนี้
ตรงกลางตรงกลาง
อีหลีป่ะ เองมา
เอาทีละคนลง
อ่ะ เอา ใครจะต่อยใครลงไปเลย
ได้ได้ปีลีมีเลยนี่
ใครจะต่อยใครลงไปเลย
เอาทีละคนไปเลยลงไปเลย
เฮ้ย อย่าชก อย่าชก ไม่มียา
มา
มวยไทยใหญ่
มวยไทย มวยไทย จัดไป
ทางนั้น
ถ้าล้มถ้าล้ม
มวยไทยใหญ่
ถ้าล้มไม่ต้องซ้ำ ไม่ต้องช่วยนะ ถ้าล้มไม่ต้องช่วยนะ ซ้ำเลยซ้ำเลยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย
แค่ เรา
ห้ามช่วยห้ามช่วย
ต้องชุบ
ห้ามช่วยห้ามช่วย
ห้ามช่วยวะนั่น
ห้ามช่วย
ช่วยวะ
เอาแล้วเอาอีกคนหนึ่งต่อเลย ต่อเลยต่ออีกคนหนึ่งเลย
ห้ามช่วยก็มาป้อมปล่อยไป
ต่ออีกคนหนึ่งเลย
ป้อมปล่อยใส่เลยพนันก็
ห้ามช่วยห้ามช่วย
ผมห้ามช่วยก็มาป้อมปล่อยใส่กัน
อ่ะชกกันเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ <laughs> อย่าเล่นอย่างนี้อย่าเล่นอย่างนี้ มันไม่ดีมันไม่ดี อ่ะชกกันชกกันแบบเมื่อกี้ชกกันแบบเมื่อกี้ ชกกันแบบเมื่อกี้เนี่ย
อะไรวะ
ทำไมไม่มีใครกล้าชกก่อนเนี่ย ชกกันดิ มวยเมื่อกี้กำลังดูดีอยู่นะ
เฮ้ยเอาปืนทิ้งหมดเอาปืนทิ้งหมดเอาปืนมาทิ้งนี่หมด
เออทิ้งหมดทิ้งปืนหมด
ทิ้งแน่แน่แน่
อองอองอยู่ไหนเนี่ยออง
ทิ้งปืนหมดเลย
ออง
แค่ปืนแค่ปืน
อองคนไหนเนี่ย
นี่ผมอยู่นี่
จริง
สีฟ้าป่ะ
จริงว่าดี
ไม่ใช่
พี่เอายามาเอา นี่ผมอยู่นี่พี่
ทิ้งปืนหมดนะ ทิ้งปืนหมดแล้วนะทิ้งปืนหมดแล้วนะ ทิ้งปืนแล้วนะทิ้งปืนแล้วนะ ทิ้งปืนทิ้งปืน ทิ้งปืนให้หมดเลย
ดูเก็บ
ปืนทิ้งหมดเลยทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งหมด
จริงจริงจริงใครเก็บปืนได้ใครเก็บปืนน่ะเหรอใครเก็บปืนได้
เนี่ยอีกคนนึงอีกคนนึงอ่ะ
ไอ้ว่าจะไปทิ้งปืนวะเนี่ย
อีกคนนึงเป็นทีมใครเนี่ย
ทิ้งปืน
โอ้ยเตะสองคน ทำไม
เอา
One two three
พี่
โอ้ย
มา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 ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ คนนั้นยังไม่ทิ้งปืนอ่ะทีมใครอ่ะ คนนี้คนนี้ทิ้งปืนทิ้งปืนหน่อย โอเคไปเฮ้ย
โอ้
ไม่เกี่ยวทำไมเนี่ย
I need a mag.
ทิ้งปืนทิ้งปืน
มา
เอากระจายคำวง
มามามา ชกมวยกันข้างล่างนี่เลยฮะชกมวยเข้าวงเข้าวง
เกลียดต่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงทำไมอ่ะ J O N อ่ะ J O N อ่ะ เออนี่ไง J O N ใช่คนนี้ไหมเนี่ยที่ยิงเนี่ย
Marked a location.
ลงมาลงมาอยู่ข้างบนอ่ะ เขายังไม่ทิ้งปืนอ่ะ
ลงมาลงมาลงมาลง
มันเป็นทีมใครอ่ะ อ๋องอ๋อง อ๋องอยู่ไหน เอออยู่ไหนอ๋องคนไหนเนี่ย
นี่ก้อนไหนนี่ก้อนไหนนี่ ก้อนไหน
ฮะ
นี่ก้อนไหนนี่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่ อันเวียนนี่ อันเวียนนี่นะ
อ๋ออ๋อเสื้อสีฟ้าเหรอ
ไปยื้อมากันเนี่ยปีดีห้ามมัน
เนี่ย ทีมข้างบนอ่ะ JON JON จำชื่อมันได้อยู่เขาจะเก็บปืนลงมาด้วยนะ เขาจะเก็บปืนลงมามา
เออ
เราจะเก็บมันยังไงวะ เราจะเก็บพวกมันยังไงเนี่ย
ไอ้คนลงมาเลย
เนี่ย
ลงมา
ตรงนี้มันแอบยิงอยู่เนี่ยตรงนี้มันแอบยิงเขา โอ้
ทำอะไรไปเลย
งั้นละ
ดูเป็นไร เฮ้ยปีลีใจก็หานั่น
เอ้ามันยิงอ่ะเมื่อกี้มันยิงอ่ะ
ใจก็หา
มันยิงฝั่งโน้นอ่ะ
ใจมันกับยื้อเขาอะ มันกับยื้อเขา
ทีมสองตัวนี้หรือเปล่าวะที่ นั่นอ่ะไป
เออนั่นแหละ
เออไปกัน
เอาสองเก็บสองตัวนี้เลย เก็บสองตัวนี้เลย
เอาเลยเก็บไปเลยสองตัวนั่นไปเลย เก็บไปเลยสองตัว
นี่ป่ะสองตัวนี้ป่ะ ใช่ไหม มา
เออ
ทีมมันอีกสองตัว เราทีมมันอีกเราทีมมันอีกสองตัวบนเขาอะ เราเสียเปรียบ
Marked a location.
เราต้องเข้าวงอะ
นะมีปืนนะ
เราเสียเปรียบอะ
อันเดี๋ยวเราไม่เอา
ปีลีปีลี
เข้าวงเข้าวง
เรื่อยๆ
เอามากองนี้มากองนี้นะ
ฮะ
มากองนี้นะ มากองนี้รู้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก มา มาในวง โอ้โห มันยิงกูตายเลย ใช่